เจ้าตากสิน มหาราชเอ่อครบเลยนะคะแบบที่สิบสองเนี่ยค่ะแบบที่สิบสองเขาก็จะมีสามชนิดราคาเนาะ เนี่ย ธนบัตรแบบที่สิบสองเขาจะมีแค่สามชนิดราคาเท่านั้นจะมีเป็นธนบัตรที่ ได้รับ อัญเชิญพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้รับพระราชมัญญามหาราชขึ้นมาเป็นประธานด้านหลังของธนบัตร ค่ะ ธนบัตรแบบที่สิบสองจะมีทั้งหมดด้วยกันสามชนิดราคา มี สิบบาทยี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาทเป็นธนบัตรที่ได้รับ ได้ได้ได้อัญเชิญพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัวที่ได้รับพระราชมัญญามหาราชขึ้นมาเป็นประธานด้านหลังของธนบัตรนะคะยกตัวอย่างเช่นธนบัตรสิบบาทนะคะมีสามชนิดราคาเนี่ยค่ะ สิบบาทก็จะเป็นพระปิยมหาราช หลายคนก็จะรู้นะว่าอยู่วงเวียนใหญ่เป็นพระพระ อนุสาวรีย์อยู่ที่ อนุสาวรีย์อยู่ที่อะไรอะ พระบรมรูป ที่คนเขาไปกราบไหว้กันเยอะๆใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ เป็นสมเด็จพระปิยมหาราชนะคะชนิดราคาสิบบาท อ่ะแล้วก็มายี่สิบบาท ยี่สิบบาทนี่ก็จะเป็น สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชนิดราคายี่สิบบาท บางคนก็จะเรียกกันว่าแบงค์ร้อยทรงม้า แต่อันนี้เรียกว่าทรงม้าหลังม้าเพราะว่าจะมีสองสองรุ่นเนาะหลังม้ากับหลังวัดนะคะอันนี้ก็จะเรียกหลังม้าอันนี้ก็จะเรียกพระเจ้าตาก ยี่สิบพระเจ้าตาก เนี่ยพระเจ้าตากสินมหาราชแบงค์ ยี่สิบแบบนี้ไม่ ไม่ไม่เป็นที่นิยมค่ะขายไม่ได้นะคะไม่มีไม่มีการรับซื้อนะคะค่าซื้อก็บวกก็คงน้อยอ่ะนะคะถ้าใครเออมิจฉาชีพเขาจะ บอกรับเป็นหมื่นเป็นแสนอย่าไปหลงกลนะอย่าไปโอนเงินให้เขานะคะแล้วก็มาแบงค์ร้อย แบงค์ร้อยเนี่ยเราเรียกว่าร้อยช้างแดงเพราะว่าธนบัตรเขาจะเป็นสีแดงแล้วก็มีช้างอยู่ด้านหลังเราก็จะเรียกกัน สั้นๆตามลักษณะของของธนบัตรนะเนาะเราก็จะเรียกกันว่าร้อยช้างแดงค่ะ เป็นธนบัตรแบงค์ร้อยแบบสิบสองด้านหลังจะเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ค่ะ เนี่ยค่ะชัดเจนเนาะ โอเคค่ะ แบงค์สิบบาท พระปิยมหาราช แบงค์ยี่สิบบาทพระนเรศวร แบงค์แบงค์ พระเจ้าตากสินมหาราชแบงค์ยี่สิบพระเจ้าตากสินมหาราชแบงค์ร้อยพระนเรศวรมหาราชเนี่ยค่ะแบบสิบสองจะมีเพียงสามชนิดราคานี้เท่านั้นค่ะสามชนิดราคานะคะเป็นธนบัตรที่ได้รับพระราชมัญญามหาราช มาขึ้นเป็นประธานด้านหลังของธนบัตรเนี่ยดูด้านหลังชัดๆเลย อันนี้คือด้านหลังเห็นไหมคะ แบบสิบสองพระปิยมหาราชพระเจ้าตากสินมหาราช พระนเรศวรมหาราช จะไม่มีไม่มีห้าร้อยไม่มีพันไม่มี ไม่มีห้าสิบบาท แล้วเดี๋ยวมา ดูแบงก์กันต่อ บอกวิธีการส่งขายก่อนท่านใดที่ต้องการส่งขายนะ เพิ่มเพื่อนแอปบ้านเขียวค่ะแอปบ้านเขียวนะคะเพิ่มเพื่อนมาแล้วถ่ายรูปถ่ายรูปที่ของที่ท่านจะขายท่านจะขายแล้วท่านก็ถ่ายรูปมานะคะเดี๋ยวป้านาก็จะเขียนราคาให้ป้านาจะให้ราคา ป้านารับซื้อนะไม่แพงนะคะไม่แพงจริงๆป้านารับซื้อราคาที่ขายต่อได้ค่ะเพราะป้านาซื้อมาขายต่อราคาที่ป้านาซื้อคือซื้อมาเพื่อขายต่อ ทุกอย่างที่ขายต่อได้คือรับนะคะแต่ราคาถ้าถ้า ถ้าไหนที่เป็นราคาสูงมากขายต่อไม่ได้ป้านาไม่เอา ค่ะจะซื้อมาเพื่อที่จะขายต่อนะคะเพราะฉะนั้นป้านาจึงซื้อไม่แพงซื้อมาแล้วก็ขายต่อขายออกได้มีกำไรนิดหน่อยไม่เยอะแล้วค่ะป้านารุ่นนี้แล้วป้านาไม่ได้เอามาสร้างตัวแล้วนะคะป้านาทำเพื่อ เพื่อที่จะ ทำให้มีความสุขอะค่ะไม่ทำอะไรเกินตัวนะคะ ซื้อมาขายไปไม่เก็บแล้ว ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้เอ้ยเหรียญโน้นก็เก็บแบงค์นี้ก็เก็บอะไรก็น่าเก็บไปหมดตอนหลังนี้ไม่เก็บแล้วค่ะ ซื้อมาขายไปออกหมดเลยไม่มีเก็บ คนถามว่าว่าเห็นไลฟ์อยู่อยากได้อันโน้นอันนี้อันนั้น ป้านาบอกไม่อยู่แล้วขายหมดแล้วจริงๆค่ะขายหมดเลย